วันนี้เอาวิธีการเดินเส้นไหมมาฝากนะคะเดินเส้นไหมก็คือการเอาเส้นไหมเนี่ยไปตกแต่ง ตามชิ้นส่วนต่างๆของตัวเสื้อนะคะเราก็ไปซื้อไหมมาเนี่ยมันจะเป็นใจใจนะแต่อันนี้มันยุ่งไปแล้วนะคะจริงๆมันจะเป็นใจใจวงๆเราก็หยิบออกมาหนึ่งเส้นนะคะเอาไปกอใส่กระสวยปกติเหมือนด้ายเลยนะ เราจะใช้กี่สีนะคะเรากอใส่กระสวยไว้เลยแบบนี้นะคะ ลักษณะของไหมที่เราจะใช้เดินเส้นโชว์นะคะมันจะคนละอย่างกับไหมที่เขาใช้ถักเสื้อนะคะอันนี้คือไหมที่ถักเสื้อเส้นมันจะแตกต่างกันนะคะ ความฟูมันก็แตกต่างกันเพื่อนๆเวลาไปซื้อก็บอกเขาว่าไหมเดินเสื้อนะ เนี่ยแต่เขาเรียกทางการอะไรไม่รู้แต่พี่นาเรียกว่าไหมเดินเสื้อเดินโชว์อะไรประมาณนี้นะ เขาก็จะหยิบให้ถูกนะคะมันจะเป็นใจใจอะใจหนึ่งไม่กี่บาท เลือกสีได้ หลังจากนั้นเราจะใช้งานเราก็มาใส่ในกระสวยปกตินะคะกระสวยเราอาจจะไขออกให้หลวมนิดนึงได้หรือเราจะไม่ไขก็ได้มันต้องดูที่กระสวยของเรานะคะ ส่วนด้ายด้านบนนะคะเราใช้ ไหมสีอะไรได้ด้านบนก็ต้องใช้สีเดียวกันนะคะสมมติ สมมติตัวเสื้อเป็นสีขาวเราก็ต้องใช้ เป็นสีเดียวกับไหมอ่ะเราใช้ไหมสีดำแล้วก็เดินสีดำอะไรประมาณนี้เนาะ เราก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราไม่หมุนกระโหลกเวลาเขาดึงขึ้นมาแบบเนี้ยมันจะมีการติดขัดนะคะมีการติดขัดเราจะต้องหมุนกระโหลกให้หลวมนิดนึงให้เขาเดินสะดวกเนาะเพราะด้ายเนี่ยมันจะเส้นใหญ่กว่านะคะมันจะเส้นใหญ่กว่า พอเราปรับกระโหลกกระสวยอะไรเสร็จเรียบร้อยเนาะเราก็จะมาเดินเย็บนะคะในกรณีที่เราเดินเย็บเราจะต้องเย็บทางด้านผิดนะคะเย็บทางด้านผิดเพราะว่า ไหมเนี่ยเส้นไหมเนี่ยมันอยู่ที่กระสวยเนาะอยู่ที่กระโหลกเราก็เลยต้องเย็บทางด้านผิดนะคะ ปล่อยด้ายให้ห่างนะคะปล่อยด้ายให้ห่างก่อนที่เราจะลงตัวงานเราก็ทดสอบดูกับ เศษผ้าอะไรก่อนเนาะ สมัยก่อนจะเป็นที่นิยมมากนะคะในการเดินเส้นไหมเนี่ย เราเดินเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ทีนี้เราต้องการใช้หลายสีเราก็จะเปลี่ยนนะคะ พอเราจะใส่สีที่สองนะเราก็จะต้องดูจากเส้นเดิมที่เราเย็บนะคะว่าเราต้องการห่างกันขนาดไหนนะคะ ส่วนมากเขาก็จะห่างกันประมาณ หนึ่งแปดนะคะ บางท่านก็อาจจะชิดกันไปเลยอย่างเงี้ยมันแล้วแต่นะคะแล้วแต่แบบแล้วแต่งานนะคะเนี่ย ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่เป็นสีม่วงนะคะ เราก็มาใส่อีกนะ ในกรณีที่เราจะเดินด้ายแบบนี้เนาะสมมติว่าเดินชิ้นส่วนสมมติเดินปากกระเป๋าเนี่ยเราจะต้อง เดินเส้นที่หนึ่งสองข้างให้เสร็จนะคะเดินเส้นที่สองสองข้างให้เสร็จแบบนี้สีมันจะได้ไล่เรียงกันนะคะ เนี่ย พอเสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้เป็นเส้นโชว์แบบนี้ทีนี้เราอยากได้เป็นสีอะไรให้มันตัดกันสวยๆหรือว่าเราจะมาเดินทั้งตัวเลยก็ได้ แบบเป็นงานดีไซน์ไปเลยก็ได้นะคะกับชิ้นงานของเราเราก็ทำวิธีนี้นะคะสลับสีไป เนี่ย ส่วนด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเขาเออเขาเวลาเขาเย็บจริงๆเนี่ยจริงๆเขาต้องค่อยๆทำนะไม่ได้ทำเร็วแบบพี่นานะคะแต่ทำเร็วแบบพี่นามันก็จะเล็กๆใหญ่ๆแบบนี้อันนี้เอาวิธีการมาทำให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะคะหากว่าท่านใดที่ชอบแนวตกแต่งเส้นด้ายแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ถ้าหากว่าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่นาด้วยนะคะ กะโหลกเราจะปรับอันนี้นะคะเวลาเราถอยออกเนี่ยมันจะมีสองตัวน็อตเล็กกับน็อตใหญ่เนาะเราก็จะถอยไอ้ตัวน็อตอันใหญ่เนี่ยใช้ไขควงอันเล็กๆนะคะหมุนออกคลายออกนิดๆนะถ้าออกเยอะไอ้ตัวนี้มันจะเปิดเยอะนะคะ ใส่เส้นด้ายเข้าไปเวลาเราใส่เส้นด้ายเข้าไป เนี่ย ก็จะดึงแบบมันจะดึงติดขัดถ้าหากว่าเราไม่หมุนนะคะแล้วก็เส้นด้ายเนี่ยมันจะลีบเล็กแต่ถ้าเราหมุนเนี่ยเส้นด้ายมันจะพองสวยนะคะ นี่ก็เป็นวิธีมีแค่นี้แหละจ้า